On touche pas. Non.
เดี๋ยว
นั่น
อี เนาะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมาเขียบ มันต้องเป็น
เหมือนยายน้อยเลยดูพอมาอีกแล้ว
เอาใส่เลยลูกแล้วก็เอาอันนั้นมาใส่เอาถาดมาใส่ไว้
อ๋อ
ปวดหัวกับลูกแต่ละอย่างแต่ละแนวมือเจ้าเอ๋ย เรื่องหัวใจมาให้เนี่ย
เจ้าขอดอก
อืม
โอ้ไอ้ที่มาใส่ถ่าน ไม่รู้ว่าเออไปอันนี้ก่อนก็
เดี๋ยวก่อนนะคะนางบีกำลังทำขาตั้งกล้องนะคะทุกคน ขี้กากหนูหลบไปซิขี้กากกับฮีโร่เนี่ย หลบไปซิลูก โอ้ยเนาะเบิ้ง เบิ้งหมาข่อยแต่ละโตเด้เอาโตนี่เออเอา จนว่ามูบบ่ได้เอาโตพุ่นอีกพุ่นเอา เบิ้งเป็นหยัง โอ้ยเนาะ
รู้ละอันนี้
หมูเจ้าเอ๋ย
อ๋ออันนี้มันของอันตี้ เออ
ของกูแก้ว
ก็คือมีสองอัน
เหมือน ปาร์ตี้
อ่ะสวัสดีค่ะมือเจ้าค่ะ
ใช่อ๋ออันนี้ใช้เหล็กแค่สองอัน
พวกหนูขยับไปนอนตรงนู้นได้ไหม หรือว่าเราต้องหนีหมาวะ
ไม่ครับ
ก็ตามไปเหมือนเดิม
ไม่ไม่
ปวดหัวกลับมาเด้
ครับอ่ะ
เบิ้งใบมะกรูดอยู่ข้างเตาเหียลงแล้วบ่เป็นหยัง แม่บีวันนี้ขอเพลงมวนๆเนี่ยเออเอาลำโพงมาเปี้ยวถอดมา ลำโพงไหม ถอดมาถอดมาร้องเพลงก่อน
ตก
ใครอยากฟังเพลงเพราะไปทางนะส่วนใครอยากแบบเพี้ยนเพี้ยนมาหานางบี
ของผมนี่อันนี้
ตกไปยังไม่
บ่ต้องเสียบใส่เหล็กใส่หู้อหย่าง
เด้อ
ปกจับปงเลยครับ
เสียงเพี้ยนมาวางตรงนี้สิลูกวางตรงนู้นก็ได้ เออกระสิบมาวางไว้หมองเตาไฟหลีเนาะ
อันนี้มันสูงกว่า เออ
ไหนหมูที่อาทำไว้อ่ะลูกอยู่ไหนที่อาหมักหมูไว้อ่ะ
ยืซื้อใหม่กันหนึ่งบอกของแค่
อันนี้ของหมอมีซื้อมา
บอก อันนั้นยีซื้อไหม
ใช่อันนี้ของยีนะนี่เป็นชุดอันนี้ของหมอมี
บอก
โอ้ยไม่อยากนั่งตรงนี้เลยอ่ะ อาหมักเนื้อไว้ไหน คุยกับผัวให้มวนแน่สงสารบักลังมัน
เอออันนั้นที่เอา
ขอโทษนะคะ ที่คุยกับผัวแล้วไม่ถูกใจคุณ ขอโทษขออภัยเด้อ